สวัสดีครับ นี่มาปะกับลุงคำคนไกลบ้านครับผม วันนี้ลุงคำมาปะเก็บหอยครับผมปะเจ้าหมูมาเก็บหอยครับ ติลิชูชินครับผม นี่ครับสถานที่เก็บหอยครับ พาสาวนางมาด้วยครับผมวันนี้ อุปกรณ์เก็บหอยครับนี่มีโป้ครับ มีถังนะครับมีจะลงน้ำนี้ครับผม มีสาวน้อยมาด้วยคนครับแอมละ ฮัลโหล ติดตามไปเลยครับผมวันนี้มาเก็บหอยครับ ลุงคำคนไกลบ้านครับผม ไปนางเราไปเลย มาแล้วครับลงแล้วครับ นี่ครับผมหอยครับ ขาวๆแม่นหมดเลยครับผมนี่ครับ นี่น้ำนี่ครับ วันนี้อุณหภูมิอยู่ที่5 องศาครับผม น้ำนี่โคตรเย็นครับ มีหอยจูบด้วยครับ หอยจูบครับผม นี่ครับ หก ติ่นจุ่มกันนะ อ้ายเย็นชิบหายเลย นี่ครับหอย ได้จ้า นี่ครับหอยครับผมตอนน้อย ไม่ใหญ่ตอนไรครับ แต่ตุ้ยครับผม มาแล้วครับโอ้ย โอ้ยเย็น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  นี่ครับหอย เต็มไปหมดแล้วครับหอย นี่ครับ นี่ขาวนี่ปลาเลอะขี้เตอครับหอย แม่งตึ๊บปึ๊ก โอ้ยแต่ว่ามันหนาวเลยนะพี่น้องเลย จ้า โอเค นี่ครับนักขนาดครับ แม่นตึงหมดแล้วครับนี่ขาวๆเนี่ย น้ำหม้อหัวคอเนี่ยปะโอ้เย็นขนาดพี่น้องเลย นี่ฮะแม่นหมดเลย แม่นตึ๊บเปิ๊กตึ๊บเปิ๊กเลย ใจเก็บครับ น้ำมันเย็น นี่ครับผม แม่นหมดแล้วนี่ เก็บกำเดียวไปแล้วครับนี่ เต็มปูแล้วนี่ ดูนี่ตัวเบลอเบลาเลยนี่ นี่ครับ โอ้ยนางเอ้ย นี่ครับนี่ขาวขาวแม่นหมดเลย โอ้ นี่ครับ นี่ โอ้นี่ตายแล้วครับ นี่ตายตาย
เขาหันโกอันรัสเซียอะไรเนาะ
นี่กับแม่นครับ หนาวจังเลยอ่ะ
ก็ต้องบอกว่าหนาว
เย็นจัดเลยอ่ะ5 องศาครับพี่น้องลงน้ำ น้ำทะเลครับผม นี่ครับ หนาวจังเลยครับ
เอาตัว ลุกลุกลุก
นี่ครับพ่อแม่พี่น้อง หอยเฮา
ทำหอยทอด
กำเดียวได้ครับจะเต็มโป้แล้วครับนี่ว้าว แม่งตึกปึ๊ก ข่าวเต็มปื้นนะครับนี่
แว่นตาแว่นตาแว่นตา โอ้ยมีแม่ลูกอ่อนเนาะ ร้องตามไม่ได้
<laughs> นี่ครับ เต็มไปเลยครับตัวน้อยตัวใหญ่ ตัวน้อยไปทำหอยอะไรหอยทอดนาง
หอยทอด
เออใช่
อร่อย
นี่ครับ แม่งตึกปึ๊ก นี่ หอยเป็นๆนะครับนี่ นี่ครับผม เต็มโป้แล้วครับ น้ำลึกนี่มันตัวใหญ่แล้วนะ
ตัวใหญ่เลยแหละพี่ถ้าพี่ไปลึกน่ะ
เออ
เดี๋ยวหน้าร้อนค่อยมาเอา
นี่ครับ ตัวใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่าเลย
อยู่
นี่ ตัวใหญ่แต่ครับนี่ฮะ
ดีโกอินเตอร์ ทำไม่รอดเหรอ
นี่จะหอยแฝดมั้งครับ โอ้เปียงหัวเข่าแล้วนะมาแล้วเย็นขนาด
คนละครับมาเนวัน ไหน
นี่ครับผมเก็บไปถึง10 นาทีครับ เต็มโป้แล้วครับหอยครับ มีเพียบเลย นี่ครับ หอยนางรมสดๆครับผม นี่ครับ สดๆเลยครับ สดกว่านี้ก็บ่มีไหนแล้วครับ สดกว่านี้คือเป็นๆนะครับผมนี่ครับ เขาเพกเรียกครับผมนี่ แม่นตึกปึ๊กมินตึมมัด แม่นอีหลีแม่นกระดอกกระเดีย นี่ครับ นี่ แต่ว่าหนาวหน่อยครับผมเย็นเย็นจืน นี่ แม่นตึ๊บปึ๊กเลยครับนี่โอ้วิวครับวิว นี่คนเก็บหอยครับนี่ แล้วก็ฝากติดตามด้วยนะครับคลิปนี้ เก็บหอยครับผม ลุงคำคนไกลบ้าน นะครับ นี่ครับข่าวเพลียดเพลียดแม่นเลยครับนี่ นี่ครับผม นี่ครับ นี่ก็น้อยเบานะน้อย นี่โอเคนี่กว่า นี่เนาะ โอเคอยู่ นี่เป็นน้ำทะเลนะครับผม ขาวเผลียดนะ นี่ครับทำไมพี่น้อง เต็มโป้เลยครับนี่ เก็บถึง10 นาทีครับ ผมก็เลิกคิดเต๋อครับนี่ เอาป้อมแป้ครับนี่ ดู มาเด้อพี่น้องเด้อมาเก็บหอยครับ บ้านเฮานี่ เขียมครับ หอยสุราษฎร์นี่ อายเลยครับผมนี่เต็มไปเลยนี่ เอาพัดเรียก
ดูก่อน List นะ
นี่ครับผลงานวันนี้ ใช้เวลาไม่ถึง20 นาที นี่ครับสามถุงสามโป้ นี่ครับ โส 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 โอเค นางเดียวกันนางถือนี่ไปเดี๋ยวผมถือนี่ไปสองอัน เออ สงสาร สาวน้อย คำแบ้ละโทสเคน
เออเนี่ยค่อยชั่วหน่อย
โอเค
ไป
ว้าว
ไปโกแฮม
Can you say ยาเดคามิลา เฮ้ยโฟกัสเมนคามิลา
แอนลาบอยมึงผิดเหรอ อ๋อ
โก้เหรอ จะได้ก็ขอจบคลิปเป็นตัวอีกก่อนนะครับผมนี่ครับวิวบรรยากาศเก็บหอยครับ ได้สองโป้นะครับ ได้สองถุง ไปละกลับบ้านละขึ้นดอยครับ บ้านกับบ้าน แกะหอยต่อ